สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ทักทายวันฝนตก พูดดังไม่ได้อายเขาผู้ชายเยอะ
ไม่มีค่ะ
ถอยหลังไปนิดนึงส่องไปนะน้อง ส่องไปนิดนึงค่ะ น้องเซ็ตเป็นไหมครับ ใส่แว็กอะไรเป็นไหม เป่าผมให้แห้งสนิท เดี๋ยวที่มี่ teach him put wax เออ เป่าผมให้แห้งสนิทนะคะ แล้วก็เอาแว็กใส่ข้างบนอย่างเงี้ย แล้วเอาสเปรย์อัดเลยเพราะว่ามันจะล้ม อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าคะ เออ คนนี้เหมือนเคยเห็นนะ เคยมายังคะ นานแล้วใช่ไหม พี่จำได้ทุกคนแหละ เซตให้เป็นนะคะ
จำได้
จำได้แต่คน
จำได้แต่ผู้ชาย
บางคนมาแบบเพิ่งมาครั้งเดียวแต่มานานมาก
มาครั้งเดียวจำได้สมมติว่าคนนี้มาครั้งแรกจำมีความสามารถพิเศษเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ขอให้เขาได้เห็นหน้า
พี่มีความสามารถพิเศษคือลูกค้ามาครั้งแรก แล้วนั่งเก้าอี้ตัวไหนใส่เสื้อสีอะไร และอีกสองปีมาพี่จำได้ อ๋อก็คุณคนแต่จำชื่อบางทีก็จำชื่อได้บางทีก็จำชื่อไม่ได้แต่บอกลักษณะว่าเก้าอี้ตัวไหนที่เขานั่งแล้วก็ใส่เสื้อสีอะไร เมื่อสองปีที่แล้ววันนั้นน้องคนนั้นตกใจเลยนะ พี่จำผมได้ด้วยเหรอครับ ผมมาครั้งที่สองเองนะ ก็วันนั้นไงใส่เสื้อสีแดงไง แล้วก็นั่งเก้าอี้ตัวนั้นไง แล้วก็มากับเพื่อนหนูไง อะไรอย่างเงี้ย เขาตกใจ ก็เรียกว่าสารแหน่หรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นพรสวรรค์คะคุณนัทเป็นอะไรเขาเรียกอะไร
อยากเป็นอะไรก็ได้
ชอบ
แล้วแต่ใจใช่ไหมคะ
ชอบลุ่มอ่า เป็นอะไรอ่ะ หรือว่าชอบยุ่งยุ่งเรื่องชาวบ้านมันก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ค่ะเขาเรียกว่าคนช่างสังเกต
อ่า เป็นคนช่างสังเกตและใส่ใจคนรอบข้าง อ่า อย่างน้องคนเนี้ย นั่งตรงไหน เดี๋ยวนะนึกก่อน วันนั้นเขาดัดผม ห้ามพูดนะ วันนั้นเขาดัดผมเขานั่งเก้าอี้ตรง เอส สอง
นั่นมันสองอาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
ใช่
เอาครั้งแรกที่มาดิ
โอ๊ยค่ะ <laughs> นี่มัน
จำไม่ได้
เออ
เพราะว่ามาบ่อยใช่ไหม
เออ แล้วก็ แล้วก็นี่นะ อืม เขามาบ่อย อุ้ยหนูมาแต่ตั้งแต่หนูเป็นเด็กอะน้อง เอ้ย ตอนนี้มันไม่ใช่เด็กแล้วว่ะ จำเดี๋ยวกันนะ นึกก่อนว่าจำได้ยังไง อ่า แล้วเรื่องโทรศัพท์อีก จำได้อย่างนี้ อ่ะ รอรับน้องนนท์ก่อนก็ได้ลูก จำได้อย่างนี้เวลาเมมชื่อโทรศัพท์เทคนิคง่ายๆ น้องคนนี้ชื่ออะไร มีเพื่อนชื่ออะไรบ้าง เวลาเราเมมโทรศัพท์ บอกเทคนิคนิดนึง ชื่อนี้มีเพื่อนชื่ออะไร แล้วเมมชื่อเพื่อนสักสองสามคนทีนี้แหละ จำได้ทั้งหมด ทั้งแก๊งเขาเลยค่ะ คนนี้ชื่อนี้เพื่อนชื่อนี้จบเลย แล้วเขาก็อุ้ยทำไมจำชื่อผมได้ แล้วจำชื่อเพื่อนผมได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มันง่ายอ่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ค่อยจำหรือว่าสมองไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือว่าว่างเกินไป พี่แจ็คแนะนำนะเล่นซูโดกุ พี่แจ็คเล่นซูโดกุอยู่สามปีอ่ะ เล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ย
มันคืออะไรคะ
เป็นซูโดกุนี่จะเป็นเป็นตารางบวกเลข ตารางบวกเลขวันนั้นอ่ะ ตอนแรกก็เป็นคนขี้ลืมเหมือนกันแหละนี่นั่นอย่างเงี้ยไปเล่นซูโดกุดินสอแท่งหนึ่งนะเมื่อก่อนสมัยก่อนนะไม่เล่น Facebook ช่วงก่อนนู้นไม่เล่น Facebook เลยเพราะว่า
ยังไม่มี Facebook
เออ Facebook มันยังไม่ดัง
กลายเป็นแบบนี้เลย
เออ Facebook เนี่ยมันเปรียบแล้วมันเหมือนมีบัตรประชาชนนะมีสำเอ่อมีประวัติของเราอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนไม่เล่น Facebook ไปเล่นซูโดกุจำดีดี
ถ้าเราไม่ตก
อืม ร้อนเหรอคะ ตายแล้ว เอาไดมาเป่าให้คุณหน่อย อันนี้ร้อนแน่เลยเนี่ย วันนี้อากาศมันหลังฝนตกเพื่อนๆคะ มานั่งดีลูก
ตาร้อนเหรอ
อันนี้ร้อนไหมคะ
ทำอะไรแอบดูอะไรน้องอะไรคะ
อ่าไม่ได้แอบดูน้องร้อน ก็วันนี้ฝนตกแต่เช้าลูกค้าเมื่อเช้าเงียบมาก ก็มาทีเดียวก็ตอนนี้เวลาสี่โมงครึ่งแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วก็ลูกค้าเพิ่งมา พร้อมไล่เลี่ยกันหมดเลย วันนั้นน้อง อ่ะข้อพี่บอกให้อย่างหนึ่งผมนะคะผม ผมคนผมตรงมากๆอ่ะจะมีข้อเสียคือ ถ้าตรงแล้วเส้นเล็กมันจะฟีบลงมา เซ็ตผมไม่สวย เซตยังไงมันก็ไปไม่ถึงเกาหลี มันไปถึงแค่หมอชิดนะคะ เซตยังไงทำผมแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงก็ไม่ถึงเกาหลีสักที เพราะฉะนั้นแล้วพี่แนะนำดัดนิดนึงข้างบนเดี๋ยวน้องคนนี้เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเขามาดัดผมค่ะ ตรงปลายผมเป็นไรคะลูก หลับตาหลับตาค่ะ หลับตานะคะ นิดนึง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ครบหมื่นห้ามีเซอร์ไพรส์ชัวร์อาจจะมีแถมให้ด้วย เจอกันนะคะสองสองคลิปให้ แต่ไม่บอกว่าเป็นอะไร บ๊ายบายค่ะ